UgPhone แอปสำหรับปล่อยบอทฟาร์มเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้บริการเช่ามือถือบนคลาวด์เหมาะสำหรับคนที่มีบัญชีเกมหลายบัญชี แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียวนั่นเองนะครับ ถ้าคุณใช้ UgPhone เนี่ยคุณจะสามารถฟาร์ม ไอ ดี ได้แบบยาวๆนั่นเองนะครับ ไม่เปลืองไฟไม่เปลืองเน็ต แล้วก็ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอด้วยนั่นเองนะครับ มีหลายแพ็กเกจให้เราเลือกซื้อนะครับ มีหลายสเปคให้เราเลือกใช้ เพียงใช้โค้ดลด ไลน์ห้าห้า นะครับ ก็จะสามารถลดได้ถึง ยี่สิบ บาทต่อครั้งนั่นเองนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Android iOS และ พี ซี ลิงก์อยู่ใต้ description ใส่ไว้ให้แล้วนะครับทุกคน เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ผมนิจิคนเดียวคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีแล้วนั่นเองนะครับผมเข้าเกมมานะครับ หลังจากที่ปิดปรับปรุงไปนานมากนะครับ ก็คือหลายเป็นแบบโอ้โหแปดชั่วโมงเลยนั่นเองนะครับ เกือบสิบชั่วโมงเลยนะครับ ที่หายไปกับเกม Ranger นะครับ ที่ก็เปิดเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับหกโมงเย็นนะครับผมแล้วก็ได้รางวัลซ่อมบำรุงมานะครับ ก็ชดเชยมาห้าใบแค่นี้เหรอ ทำไมไม่แจกขนลุงด้วยอะระยะเวลาที่มันแบบที่มันไหลไปอะแต่ว่าขนนกลุงเราไม่ได้ไม่ได้ cooldown อะเออเขาแจกแค่นี้เองเหรอ แล้วก็มีอัปเดตอะไรไหมอ่ามีกิลครับกิลมีการอัปเดตนะครับร่วมเล่นกับเพื่อนให้สนุกยิ่งขึ้นอัปเดตเนื้อหากิลแล้วก็มีจุดแลกเปลี่ยนอ๋อมี buff มี buff โอเคนะครับแล้วก็เพิ่มลองขอสนับสนุนทรัพยากรเฮ้ยมีการแลกของเปลี่ยนของกันเหรอในกิลอัปดงอัปเดตฮะอ่าอัปเดตอัปเดตอ่ะอัปเดตเนาะเปิดกล่องก่อนเปิดกล่องก่อน <laughs> ไม่ได้ไม่ได้นะครับถึงจะไม่เป็นตัวที่ไม่เก่งแต่เราก็ลุ้นก็ไม่ออกอยู่ดีนะไปที่กิลนะครับมาดูว่ามันมีอัปเดตอะไรบ้างเนาะก็ในภารกิจกิลแหละหลักๆที่มันจะเปลี่ยนไปนะครับอ่ะเพิ่มฟังก์ชันใหม่นะครับให้กิลแล้วลองไปดูทีละอย่างกันโอเคนะครับมันบอกว่าเหรียญกิลคือค่าเงินที่กิลได้รับหัวหน้ากิลและรองหัวหน้ากิลสามารถใช้แลกได้ที่จุดแลกเปลี่ยนอ๋อหมายถึงถ้าให้ทุกคนเนี่ยนะครับร่วมกันหาแล้วก็ร่วมแล้วก็ให้แบบหัวหน้ากิลกับรองกิลใช้อย่างเงี้ยหรอเป็น buff ประจำกิลหรือเปล่าเงินสมาชิกแต่ละคนได้รับสามารถใช้แลกเป็นจุดแลกเปลี่ยนอ๋อโอเคมันมีทั้งอ่าเป็นของตนเองแล้วก็ของกิลด้วยเนาะมีทั้งส่วนตัวและส่วนรวมอ่ะสามารถร้องขอได้ด้วยเฮ้ยร้องขอวัสดุได้โอเคอัปเกรดภารกิจใหม่นะครับเพิ่มภารกิจประจำวันอ๋อมีประจำวันด้วยอ่าโอ้โหระดับโอ้โหมีมีหลายอย่างด้วยเว้ยลองเข้าไปค้นโดยตรงเมนูอธิบายได้โอเคนะอ่าดูรางวัลก่อนนะครับมีประจำวันโอเคแล้วก็ประจำสัปดาห์อ่าประจำสัปดาห์ยังไม่มีประจำสัปดาห์น่าจะเริ่มอาทิตย์หน้าแหละนะครับเนาะอาทิตย์ถัดไปเพราะว่าตอนนี้มันก็ไม่มีเอ้ยเอ้ยมีกระป๋องด้วยเหรอกระป๋องคืออะไรอะกระป๋องจีสีม่วงเอ้ยกระป๋องแบบใหม่เคลียร์ภารกิจประจำวันสองรายการช่วยเหลือกิลหนึ่งคนเข้าร่วมกิล raid หนึ่งครั้งโอ้แล้วผมเล่นไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืนรอบนี้ก็คือไม่ได้ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเริ่มกันใหม่มีตรงแลบสามารถร้องขอและสนับสนุนได้โอเค ได้ห้าดาวสี่ดาวได้โอเคหมายถึงการอ๋อมันเป็นการขอวัตถุดิบทั่วๆไป โอเคเหมือนกับอ่าเหมือนอะไรนะ เหมือนเกม เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเกมฟาร์มอะชื่อเกมอะไรก็ไม่รู้ไหนไหนลองขอสิ อ๋อมันเป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดใช่ไหมสมมติเราสามารถขอวัตถุดิบอัพเก้าดาวได้ไหมน้ำยา น้ำยาสี่ดาวได้ไหม น้ำยาสี่ดาวไม่มีหรอโอ้น้ำยาสี่ดาวเป็นวัตถุดิบแบบทั่วๆไปเนาะที่สามารถขอกันได้เนาะเหมือนเกมอ่าเกมปลูกผักเฮเดเลย นะครับผมอ่ะผมขออันนี้แล้วกันสมมุติขอได้วันละหนึ่งครั้งได้ห้าชิ้น ขออ๋อแบบนี้นี่เองแล้วก็ให้คนมาให้ใช่ไหมอ่าถือว่าได้อยู่โอเคแล้วก็ถ้าได้รับการสนับสนุนก็จะได้คะแนนตรงนี้อ่ะ คะแนนเหรียญตรงนี้มันบอกว่ามันสามารถแบบ อ่าเอาไปแลกซื้อได้นะครับเนาะกระป๋อง G คือกระป๋องอะไรอะ buff และ booster โอเคก็คือเราต้องไปซื้อ นะเราต้องอ่านี่ไงมีสนับสนุนด้วยอ่าเราต้องเอาเหรียญที่ได้นะครับจากการเล่นเนี่ยนะครับเฮ้ย โอ้โหอ๋อเป็นโอ้ถุงเพชรมีด้วยเหรอโอเค อันนี้อะไรอะ booster guild raid นะครับ จะชาร์จจำนวนครั้งที่ต่อสู้ใน guild raid season นี้อ๋อให้กับทุกคนเลยอ๋อหัวหน้ากิลกับรองกิลจะสามารถซื้อ buff ตรงนี้ได้แล้วก็ใช้ได้กับทุกคน ก็น่าจะต้องเริ่มกันอาทิตย์หน้าแหละนะครับอาทิตย์นี้น่าจะไม่มีซื้อ เฮ้ยเป็น buff พิเศษด้วย อ่านะครับ พลังชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามวันอันนี้ก็คือมีผลเฉพาะในกิลเนาะมีผลเฉพาะใน guild guild raid กับ guild war เท่านั้นโอเค อันนี้ก็อ๋อเป็นสุ่มวัตถุดิบโอเคอ่ะ เฮ้ยมีตั๋วเหรอเฮ้ยจำกัดกี่ครั้ง หนึ่งเดือนต่อหนึ่งครั้งเฮ้ยน่าสนใจโอ้เราเยอะด้วย สิบ สิบเอ็ด สิบสองโอ้ยแต่เยอะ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 โอเค เฮ้ยดีแบบนี้แบบนี้ดี อ่าได้แบบได้หนทางในการตั๋วกาชามากยิ่งขึ้นโอเค booster mode hard หมายถึงอะไรอ่ะ อ๋อในการเล่น stage หลักระดับยากนะครับจะเพิ่มขึ้นอีกสองครั้งจากหกใช่ไหม โอเคนะครับโดยสามารถซื้อสะสมได้สูงสุดสองร้อยสี่สิบชั่วโมงโอเคเอาเป็น booster เนาะอันนึงอยู่ได้กี่ชั่วโมงอ่ะ อันนึงอยู่ได้กี่กี่กี่ชั่วโมงไม่แน่ใจ แล้วก็มีของพวกนี้โอเคเฮ้ยมี ranger จุติ อ๋อก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดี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 อยู่นะครับแล้วก็ร้านค้าส่วนอื่นมีอะไรอัปเดตมาไหม ก็ไม่ได้มีเนาะในกิลก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็ในอีเวนต์ก็ยังไม่มาส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือในห้องทดลองอ่าในห้องทดลองเขาบอกว่ามี บางอย่างเพิ่มขึ้นมา อ่าตรงไหนนะตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ เขาบอกว่ามีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ มีไอเทมพิเศษที่ช่วยในการสร้าง สร้างของได้เร็วขึ้นมันอยู่ตรงไหนเอ่ย มันก็ไม่เห็นจะมีเลย อยู่ตรงไหนเอ่ย ห้องทดลองลับเหรอ ก็ไม่น่านะ ห้องทดลองลับนี่คือ ก็เป็นทั่วๆไป ก็ไม่ได้มีอะไร เอ๊ะ <laughs> งง ก็อาจจะยังไม่อัปเดตมาก็ได้เนาะ หรือว่าเขาแจกมาแต่เรายังไม่ได้กดรับหรือเปล่า เออ มาดูกัน ก็ไม่มี ก็ไม่มีอะไร ปกติ อ่า แล้วก็ใน stage หลักนะครับ ใน stage หลักจะมีการเล่นแบบทวีคูณขึ้นมาให้นะครับเนาะ ก็จะได้ของรางวัลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เผื่อใครเนี่ยจะแบบฟาร์ม ฟาร์มแล้วคือแบบอยากฟาร์มสักร้อยตาอะไรเงี้ยนะครับ เผื่อแบบได้ของเยอะๆอะไรอย่างงี้นะครับ มันก็จะมีแบบตัวทวีคูณมาให้ เฮ้ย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  มีรางวัลด้วยเหรอ เฮ้ย เคลียร์ด่าน เอานี่ไง ของรางวัล ลดสามชั่วโมง โอเค อันนี้จะเป็นไอเทมที่เอาไว้ลด cooldown การผลิตวัตถุดิบ เฮ้ย แจก agent แดงด้วย เฮ้ย ดีดี มีแจกอย่างอื่นอีกไหม ก็มี agent แดงเพิ่มขึ้นมาเนาะในการเล่น stage หลัก แค่นี้เลย เอ้ย พีร้อย ใครอยากทำ พีร้อย ใครพลาด agent แดงไปครับ ก็มาทำ พีร้อย ใหม่ได้เนาะ เออ หรือทำอีกตัวก็ได้ โอเค น่าจะแจกประมาณสองอย่างนะครับ ก็คือเป็นไอเทมลด cooldown การผลิตวัตถุดิบนะครับในห้องทดลองนะครับ อ๋อ เอ้าเดี๋ยวนะ มันไม่ได้แจกอย่างอื่นเหรอ โอเค บางด่าน บางด่านใช่ไหม ถ้าเป็นด่านแบบนี้ก็คือจะได้ไอเทมแบบนี้เลยเฮ้ย ผลิตวัตถุดิบได้เร็วขึ้น อ่ะ ถือว่าโอเคเหมือนกัน เราลองเล่นดูด่านนี้ก็จะมีวัตถุดิบให้ อ่ะ หนึ่งนาที หนึ่งนาทีแล้วก็ยี่สิบอันเหรอ ใช่ไหม อ่า มีอัตราทวีคูณเพิ่มขึ้นมาครับ ทวีคูณ ไม่สามารถใช้งานไอเทมเมื่อเล่นแบบอัตราทวีคูณ ฮะ อ๋อ คือถ้าเล่นทวีคูณเราจะใช้ไอเทมไม่ได้ โดนแบน มีคูณสิบ โอเค มีถึงคูณสิบ แล้วก็เอาครั้งหนึ่ง อ่า เล่น เอาเล่น เอาเล่นตาหนึ่ง เล่นสักตาหนึ่งไหม ขอเป็นทีม พีร้อย โอเค ลองเล่นสักสักตาหนึ่ง นะ ใช้เพื่อนไม่ได้ด้วย โอเค โห มันปิดทุกอย่างเลยทวีคูณ ทวีคูณแค่ของรางวัลหรือว่าเป็นทวีคูณ เอ่อ ความยากหรืออะไร อ๋อ มันมีขึ้นทวีคูณเหมือนกันเลยเนาะ อ่า อ่า ใน stage พิเศษเหมือนจะยังไม่มีนะ เหมือนเขาบอกว่า stage พิเศษยังไม่มี เราก็อาจจะเอาไว้ฟาร์มศักยภาพ เอาไว้ฟาร์ม อ่า ตัวฟาร์มเวลของตัว ranger ของตัว อ่า เลเวลของเราได้นะครับ อย่างผมป้าย L แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นช้าหน่อย ดูลองดูสิ โอ้โห ตังเยอะมาก <laughs> ตังเยอะมากครับ แล้วก็ เอ็กซ์ พี ก็ได้แบบคูณด้วยเนาะ อ๋อ แบบนี้นี่เอง ได้อันนี้ ยี่สิบ อัน เดี๋ยวนะ ได้อันนี้ ยี่สิบ อัน แล้วก็ได้ yellow แปด ตัว ได้อันนี้ โอ้โห ได้อันนี้หนึ่งอันจริงเหรอ อันนี้คือเล่นตาเดียว อ๋อ มันมีแบ่งแบบนี้ อ๋อ เมื่อกี้คือโบ เมื่อกี้คือสิ่งที่ได้ และอันนี้คือโบนัสเลียวนาด เฮ้ย โบนัสเลียวนาด มันได้เยอะจังอะ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โบนัสเลียวนาดได้เยอะจัง โอ้โห ทวีคูณสิบอ่ะนะ นะครับ มันก็จะได้เยอะขึ้นนะเนาะ โอ้โห ได้ตังค์เยอะมาก อุ้ย โอ้โห ได้ตังค์เยอะมาก ได้ไอเทมด้วย อ่ะ แต่ว่าไอตัววัตถุดิบจะ จะได้น้อยหน่อยเนาะ อ่ะ ลองกดตกลงดู มันใช้ขนนกเท่าไหร่เอ่ย ขอดูหน่อยสิ อ๋อ ใช้ เจ็ดสิบ โอเค ใน stage พิเศษนะครับ ก็จะมีอัตราทวีคูณเหมือนกันนะ เหมือนในใน stage พิเศษจะมีอัตราทวีคูณนะครับ แต่ว่ามันเรียกได้ว่าไง มันเป็น bug นะ คือมัน คือจะบอกอย่างนี้ดี คือมันเป็น bug อยู่เนาะ ใน stage พิเศษเนี่ยนะครับ คือตอนนี้เนี่ยเราต้องรอ อ่า ต้องรอ patch ต้องรอ patch แก้นะครับเนาะ มันอาจจะ มันอาจจะ มันอาจจะเห็นว่าแบบ เอ้ย มันเป็นคูณอยู่ตอนนี้นะครับ แต่ว่าเวลาเราเล่นเนี่ย เราจะใช้ขนนกเท่าเดิมเห็นไหมหนึ่งตานะครับ ใช้หกสิบ เห็นปะใช้หกสิบ เห็นไหมใช้หกสิบขนมันคือแบบเป็นทวีคูณสามนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้คูณ อ่ะ ผมเล่นให้ดูเลย มันจะใช้แค่ อ่า ขนนกไม่กี่ขนนกเนาะ มันเป็นบั๊กเล็กๆเท่านั้นเนาะ ส่วนของที่ได้เนี่ยก็ อ่า ไม่ได้ ไม่ได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยนะครับผม มัน มันเป็น มัน มันเป็นบั๊ก อันนี้ก็คืออยาก ผมอยากจะบอกไว้ที่เขาบอกว่ามันเป็นบั๊กนี่เฮ้ย หรือว่า หรือว่าไม่ใช่บั๊ก หรือว่าเขาแก้แล้ว เขาแก้ยัง หรือว่าเขาแก้แล้ววะ เฮ้ย แต่มันก็ขึ้นคูณสิบนะ เฮ้ย ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่บั๊กใช่ไหม ไม่ใช่บั๊กใช่ไหม เดี๋ยวขอไปดูประกาศเกมนิดนึงนะครับ เขาบอกว่าใน stage พิเศษเนี่ยนะครับ มันจะเป็นบั๊ก เขาบอกว่ามันเป็นบั๊กอยู่ เขายังไม่ได้แก้ หรือว่าแก้แล้ว นี่ไง ปัญหาการเล่นทวีคูณใน stage พิเศษ อ่ะ ในทวีคูณเนี่ยจะใช้ได้ในใน stage หลักเท่านั้น ส่วนใน stage พิเศษเนี่ยนะครับ ก็คือเหมือนเป็นการบั๊กเล็กๆเท่านั้นนะครับเนาะ ก็ใน stage พิเศษเนี่ยอยู่ในช่วงที่เรียกได้ว่ากำลังมานะครับ ใน stage พิเศษเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังกำลังทำนะครับ แต่ว่ามันยังทำไม่ได้ เห็นไหมอ่า ทวีคูณคูณคูณสอง เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมเมื่อกี้คูณสาม ทำไมอันนี้คูณสอง เอ๊ะ งง งงไปหมดเลย อ่า แต่ว่ามันก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่ เอ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย แต่ปกติมันเล่นได้ แค่ห้าครั้งนี่ ใช่ไหม มาเล่นได้แค่ด่านละห้าครั้ง ถ้าเราเล่นไป ทวีคูณไปแบบนี้ แล้ว เอ้ย เดี๋ยวนะ แล้วทำไมมันขึ้นคูณห้าวะ งง เดี๋ยวนะ เราไปด่านหกใช่ไหม มันขึ้นว่าคูณห้า แต่ถ้าเป็นด่านสี่ ถ้าเป็นด่านสี่ขึ้นว่าคูณอะไรอะ ด่านสี่ ด่านสี่คูณห้าอ๋อ โอเคเหมือนเหมือนมีอัตราทวีคูณอยู่อ่ะถ้าเรากดเล่นสิบรอบเนี่ยมันจะเล่นสิบรอบให้เราไหมอะ หรือหรือว่าจะเล่นแค่รอบเดียวหรือสามรอบ อ่ะลองเล่นดูฮะ เฮ้ยแต่มันขึ้นทวีคูณแต่อ่ะทวีคูณเนี่ยเป็นคูณห้าเนาะแต่ว่ามันขึ้นว่าเป็น อ่าเล่นได้สิบเอ็ดรอบเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเยอะไปปะ เฮ้ย stage พิเศษเล่นได้เยอะมากอะ เฮ้ยถ้าอย่างงี้ก็ฟาร์มของมันอยู่นะ นะครับเราเอาขนนกมามาทิ้งได้เลยมาฟาร์มเวลมาฟาร์มของได้เลย แต่ว่าถ้าปกติแล้วมันจะเล่นได้ประมาณห้าครั้ง เนาะ อ่านี่ไงทวีคูณไม่ขึ้น เห็นไหมทวีคูณไม่ขึ้นนะครับเราต้องรอ patch อัปเดตนะครับคือเขาบอกว่าต้องรอ patch อัปเดต patch หน้านะครับเนาะมันถึงจะแก้ปัญหาได้แล้วก็ พี วี พี ตอนนี้ก็คือมีบั๊กเล่นซ้ำใน พี วี พี เนาะแล้วเกิดปัญหาแล้วก็เด้งออกเหมือนเดิมนะยังแก้ปัญหาไม่ได้นะครับก็คือเป็นบั๊กที่ยังไม่ได้แก้นั่นเอง ขอเล่นนิดนึงขอเล่นนิดนิดนึงนะจ๊ะเพื่อดู เอ่อมันก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะเห็นไหมมันก็ยังเด้งทุกอย่างเหมือนเดิม อ่าทวีคูณยังทวีคูณยังยังยังไม่มีนะในนี้ทวีคูณยังไม่มีเนาะ ทวีคูณยังไม่มี เอ๊ะแต่ว่าถ้าเขายังทำไม่เสร็จแล้วเขาจะรีบเปิดทำไมผมไม่เข้าใจ โอเคเราจะต้องรีบเล่นดูนะครับประมาณห้าตามันต้องเล่นได้สูงสุดประมาณห้าตานะครับผมขอ อ่าดูตรงนี้นิดนึง เชิบอันนี้คือตาที่สองเอ้ยแต่ว่า แอคอ่าเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์การเด้งนี่มันแปลกๆเหมือนกันนะเหมือนมันแบบตัดตัดคัดคัดปกติมันจะต้องเด้งแบบอีกแบบหนึ่ง อ่าเราขอเล่นแบบรวดเร็วเลยแล้วกันเอาไว้ว่าเดี๋ยวผมขอ stop นิดนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาใหม่ เอาละโอเคนะครับหลังจากที่ผมไปเล่นมาเนาะมันก็ได้แค่เท่านั้นแหละนะครับเนาะประมาณห้าครั้งนะครับผมก็คือตามจำนวนที่อ่าที่มันเห็นบนนี้นะครับเนาะแล้วถึงแม้ว่าเราจะกดเป็นร้อยเนี่ยนะครับมันก็ได้แค่ห้าครั้งเนาะมันก็จะเด้งออกของมันเองนะครับช่วงนี้ก็ทนกับบั๊กไปก่อนละกันนะครับนะเขาก็ยังไม่ได้แก้เดี๋ยวรอแก้ใน patch อัปเดตถัดไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเนาะเราก็ใช้การแบบกดเหมือนเดิมก็คือ max สูงสุดอะไรเงี้ยนะครับกดบวกสิบไปทีนึงอะไรเงี้ยนะครับก็ทนทนนิดนึงละกันตอนนี้ LINE Idle ก็เพิ่งเปิดมาเนาะแล้วก็เขาอาจจะ ทำงานหลายด้านหลายส่วนอะไรอย่างงี้นะครับมันอาจจะยังแก้ไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้รอให้ทีมงานเขาแก้นะครับรอให้เหยียบ จี เอ็ม ญี่ปุ่นเขาแก้ละกันเนาะนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับการเล่นมากมายเท่าไหร่แต่อาจจะงงๆหน่อยสำหรับคนที่ ผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่แบบไม่รู้ข่าวสารตรงนี้ก็อาจจะงงๆหน่อยว่าเอ้ยทำไมมันเล่นได้เยอะอะไรขนาดนั้นทำไมมันเล่นกดได้คูณหนึ่งร้อยทำไมมันอ่ามันเล่นได้แค่ห้าครั้งอะไรพวกนี้นะครับก็บอกไปแล้วเนาะมันเป็นแค่บั๊กเฉยๆเนาะก็ในอนาคตแหละนะครับใน stage พิเศษเนี่ยมันก็จะอัปเดตเข้ามาเนาะเป็นการทวีคูณเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ทวีคูณมีแค่ใน อ่าเขาเรียกว่านะใน stage หลักเท่านั้นนะครับผมซึ่งเราก็ทดสอบกันแล้วว่าทวีคูณใน stage หลักเนี่ยนะครับคือใช้ได้จริงเห็นไหมโอ้โหคือแบบคูณปั๊บใช้คูณทีเดียวคือตัว Ranger เกือบเต็มเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เอาไว้ฟาร์มสำหรับคนที่อยากจะฟาร์มเหมือนกันผมก็ตั้งใจจะฟาร์มอยู่เพราะว่าผมก็อยากเป็น แอล เก้าสิบเก้า เหมือนกันนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็เย็นนี้ครับหกโมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่มนะครับก็อย่าพลาดเลยกับการสปอยโคลาโบกับไลฟ์ทางการนะครับผมนิจิแล้วก็ พี ดี เค สองคนนะครับผมต้องทำภารกิจต้องฝ่าฟันคอนเทนต์เพื่อรับคำใบ้จาก ซี เอ็ม แน่นอนนะครับมาช่วยให้กำลังใจกันได้มาช่วยกันลุ้นคำใบ้นะครับแล้วก็ยิ่งมาเยอะเนี่ยก็อาจจะได้คำใบ้วงแตกคำใบ้พิเศษหรือเปล่านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันในไลฟ์ทางการนั่นเองนะครับผมอย่าลืมนะครับหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะครับที่ YouTube LINE Rangers ประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับผมก็ไปจับจองที่นั่งนะครับเพื่อติดตามไลฟ์ทางการกันได้นะครับผมใครที่เข้าดูในคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยจ้าเจอกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้าบักโคตรเยอะเลย